าฏิหาริย์ระดับจักรวาล รู้หรือไม่ว่าทุกๆอะตอมในร่างกายของคุณไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนในกล้ามเนื้อ แคลเซียมในกระดูก หรือธาตุเหล็กในเลือดของคุณ มันเคยเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาว ดวงดาวที่อยู่ห่างออกไปนับล้านปีแสง มันเคยสร้างธาตุเหล่านี้ไว้ในแกนของมัน และเมื่อมันตายลง มันระเบิดตัวเองออก กระจายฝุ่นไปทั่วทุกทิศของจักรวาล ฝุ่นนั้นเดินทางผ่านความว่างเปล่าอันมืดมิด รวมตัวกันอีกครั้ง กลายเป็นดาวฤกษ์ใหม่ ดาวเคราะห์ใหม่ ระเบิด เกิดใหม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในท้ายที่สุดกลายเป็นคุณ คุณอาจรู้สึกตัวเล็ก แต่คุณคือลูกหลานของดวงดาว คือผลลัพธ์ของกระบวนการนับพันล้านปี ที่ต้องใช้ทั้งความแม่นยำและความบังเอิญในระดับจักรวาล เพราะฉะนั้นแค่ลองเงยหน้ามองดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน นั่นจะไม่ใช่ความสวยงามที่คุณแค่มองดู แต่นั่นคือที่ที่คุณจากมาครับ แม้จักรวาลจะกว้างใหญ่และดูไร้จุดหมาย แต่การที่คุณได้เกิด มีสติ และได้รู้สึกนั้น คือหลักฐานว่าจักรวาลไม่ได้ว่างเปล่า มันกำลังสื่อสารผ่านการมีอยู่ของคุณ เพราะจักรวาลไม่ได้แค่มอบที่ว่างให้คุณเกิดมา แต่มันสร้างคุณขึ้นมาจากดาวฤกษ์เพื่อให้คุณได้เปล่งแสงในแบบของตัวเอง